คือจริงๆทุกเพลงมันจะเป็นแบบ moment ดีๆนะครับในชีวิตของเราพี่จริงๆขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ผูกพันมากับผมนะเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วเวลาเราประกวดร้องเพลงเราก็ร้องเพลงนี้เคยจัดรายการ โอ ไอ ซี อยู่กันมา เจ็ดแปด ปีรายการเลิกตอนร้องไห้กันเราก็ร้องเพลงนี้นะครับเพลงของ Only Monday เวลาแบบ feel รู้สึกอกหักก็จะมีเพลงเพลงนี้หรือแอบชอบใครก็เพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยพี่ส่งเพลงให้เพื่อนจะเอาแบบถ้าเพื่อนรู้สึกไงอยากรู้ก่อนอ่ะเพื่อนรู้สึกยังไง เพื่อน hurt โอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้อ่าเพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไงแล้วมันดูแลไม่ได้อันนี้ตัวเองอันนี้เพื่อนนี่แกล้งนี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่แกล้งนี่แกล้งใช่พี่
แล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่เรา
เพื่อนเพื่อนมีความรักครั้งใหม่ก็ขอบคุณที่รักกันจริงๆก็ได้ขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีผมใช้กับพี่ก็ได้นะขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่รักผมไงอ่าเวลาผมพูดอะไรไม่ดีพี่ก็ตัดทิ้งให้อ่าถูกไหมล่ะอาตัดออกอากาศนะตัดออกไม่ไม่แต่ว่าพี่ๆก็น่ารักกับผมไงอ่าพี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับผมขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ใช้ได้อ่าขอบคุณที่รักกันใช่ครับพี่